สวัสดีครับมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ หลายครั้งหลายคราวที่เราเห็นว่าพลังต่างๆมันเกิดขึ้นมาจากตัวเราได้อย่างไรอย่างมากมายมหาศาลโดยที่ในสภาวะปกติไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ โดยสิ่งบางสิ่งบางอย่างอาจจะได้พลังมาจากความโกรธความเกลียดความเครียดความแค้นความตื่นเต้นความตกใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันจะทำให้เรา สร้างพลังต่างๆที่เกิดขึ้นมาอย่าง มหาศาลโดยที่เราเองไม่ได้ทันตั้งตัวไม่ทันรู้ตัว เช่นกันนะครับอย่างคลิปวิดีโอเนี่ยครับเขาได้พลังจากอะไรมาลองไปดู
എടാ, അവൻ ചതിച്ചു.
ഏട്ടാ, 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 come on, come on.
Get up, come on! Come on!
ครับตื่นเต้นเร้าใจลุ้นไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับ พลังงานหลายๆอย่างเนี่ยมันก่อเกิดจากจิตใต้สำนึกของเราที่อยู่ภายใน แล้วก็บางอย่างก็เกิดจากสิ่งที่คนอื่นส่งมอบต่อมาให้โดยที่คนนั้นนะครับไม่รู้ตัวหรอกครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราควรที่จะเลือกและควรที่จะใช้ให้มันเกิดประโยชน์และคุณค่ากับตัวเราเองและบุคคลรอบข้างมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดและมันจะเกิดความสุขความอบอุ่นให้กับคนข้างเคียงเพราะฉะนั้นนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับถ้าเรามองและเราทำให้เกิดคุณมันก็จะเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลแต่ว่าเราใช้มันในทางที่ผิดผิดทิศผิดทางผิดเวลาผิดจังหวะมันก็ทำให้เราเกิดโทษเช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับเราจงเลือกแต่ในสิ่งที่ก่อให้เกิดคุณค่าเพื่อมวลมนุษยชาติจะได้ใช้ประโยชน์จากพลังมหัศจรรย์เนี้ยไปด้วยกันขอขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามชมจากผมนะครับธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ